สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการย่อขยายไฟล์ภาพนะครับ โดยวิธีที่หนึ่งก็คือให้คุณผู้ชมนะครับ ส่งภาพนะครับเข้า Facebook ตัวเองนะครับ แล้วก็ทำการบันทึกให้เป็นรูปแบบขนาดไฟล์ที่มันเล็กที่สุดนะ เพื่อที่จะได้นำมาอัพ รูปลงเว็บกพได้นะครับ โดยวิธีการก็คือคุณก็ส่งไปใน Facebook นะครับ แล้วเลือกบันทึก ในแบบที่ เป็นไฟล์ขนาดเล็กที่สุดนะครับ ไม่ใช่ขนาด ไม่ใช่ขนาดใหญ่นะ เอาเป็นขนาดเล็ก หรืออีกวิธีก็คือคุณนะครับ ส่งไปที่ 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 ไลน์ นะครับ แล้วก็ ให้บันทึกเป็นแบบว่า เล็กที่สุดเหมือนกันนะ เอารูปที่เราจะทำการอัปโหลดเนี่ย ทีนี้ก็บันทึกนะครับ นี่กดบันทึกเป็นนะครับ นะ ใน เวอร์ชัน พี ซี เนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับในการ ดาวน์โหลดรูปภาพ แนะนำให้ไปดาวน์โหลดใน มือถือนะครับ นะ ดาวน์โหลดเป็นแบบว่าขนาดไฟล์ที่ เล็กที่สุดนะครับ โอเค พอคุณผู้ชมเนี่ย ได้ทำการบันทึกแล้วก็ไปดูไฟล์ภาพนะครับ ว่าเซฟไปใน ไว้ใน Drive อะไรนะครับ ผมก็ไว้ในนี่นะครับ นี่นะ ได้ทำการที่โหลดมาละ เราก็ทำการอัปโหลดรูปภาพที่ เว็บสำนักงานกพเลยนะครับ เอารูปมาแล้วทำการอัปโหลด อ๋อนี่ครับบอกว่าให้ ไฟล์ภาพมันต่ำกว่านี้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปเซฟในโทรศัพท์ก่อนนะ เพื่อที่จะได้ไฟล์เล็กๆนะครับ สักครู่หนึ่ง เพราะนี้ไฟล์มันใหญ่ไปนะครับ ไฟล์มันใหญ่ไปนะ โอเค สักครู่ครับ โอเค อันนี้ผมได้ทำการเซฟ ในโทรศัพท์แล้วนะครับ แล้วส่งมาใน Facebook ทีหนึ่งนะ ภาพมันก็จะเล็กกว่าเดิม มันให้เอาภาพไม่เกินร้อยนะครับ ขนาดไฟล์ไม่เกินร้อย ผมก็จะ เอาโหลดไปในเครื่องนะ ตั้งชื่อไฟล์ใหม่ พอตั้งชื่อไฟล์ใหม่เสร็จแล้วนะครับ เราก็ไปที่เว็บเลยนะครับ เมื่อกี้ผมเซฟเป็นหนึ่งใช่ไหม ให้แนะนำเป็นดาวน์โหลดในโทรศัพท์นะครับ มันก็จะทำการดาวน์โหลดได้นะ เนี่ยขนาดไฟล์ สี่สิบถึงหนึ่งร้อย เค บี นะครับ ประเภทไฟล์ JPEG เท่านั้น ถ้าคุณดาวน์โหลดในโทรศัพท์เนี่ย มันก็จะเป็นแบบง่ายๆ แบบนี้เลยนะครับ ได้เลยนะ โอเคครับ อัปโหลดไปเลย อัปโหลดสักครู่นะครับ อัปโหลดเสร็จยืนยัน ทีนี้เขาก็จะตรวจสอบนะครับ ถ้าไม่ผ่านเขาก็จะแจ้งอีกทีหนึ่ง โอเค หลักๆก็คือให้คุณผู้ชมเนี่ย ไปเซฟในโทรศัพท์นะครับ นะ จะง่ายกว่าเซฟบนคอมบน พี ซี นะครับ แล้วก็ทำการอัปโหลดที่อัปโหลดรูปภาพ แล้วก็เขียนชื่อบัตรประชาชนไปนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ วิธีการอัปโหลดภาพไฟล์ไม่เกิน สี่ ไม่เกินร้อยนะครับ เทราไบต์นะ โอเค แค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ เจอกันคลิป